เคยเห็นจิตไหม จิตจิตตัวเองไม่เคยเนาะ
ไม่ครับ
ความคิดนั่นแหละจิตแหละคอยดูสังเกตอย่างเงี้ย วิธีปฏิบัติอ่ะ พอมันมีความคิดอะไรฟุ้งซ่านก็พยายามหยุดดูมัน
ดูว่ามันคิดอะไร
มันคิดอะไรคิดอะไรดูไปเลย เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเรื่องคิดเรื่อย เดี๋ยวอย่าไปตามมันเนาะ เบรกมันเบรกมันเดี๋ยวมันจะหายไปเอง ในในวิธีปฏิบัติเขาเรียกจิตสู่จิต จิตก็คือความคิด นึกอะไรต่างๆดูมันมันคิดนึกอะไรมันจะเปลี่ยนเรื่องเรื่อย แล้วจะปฏิบัติทัน
อืม
ไปนั่งหลับตาเฉยๆเนี่ยเราปฏิบัติไม่ทันมันหรอก ไม่รู้ทันความคิด
หลับตาก็ยังคิดอยู่ดีครับ
คิด เนี่ยเราเรา
<laughs> คิดเยอะกว่าคิดเยอะกว่าลืมตานะ
เราปฏิบัติเนี่ยเรารู้ถึงความจริงเลย เห็นจิตเลย
ผมหลับตาคิดก็เยอะกว่าลืมตาครับมันเหมือนฟุ้งซ่านขึ้นอีก
เออเออ ถุงพยายามลืมตาอย่างนี้เนี่ยเราคิดดูมันจะเสียดูความคิด วิธีปฏิบัติง่ายๆก็เรียกจิตสู่จิต
อืมครับ
รู้เท่าทันความคิด
แล้วพอเรา
อย่าไปเชื่อมัน
พอเรารู้ไปเรื่อยๆแล้ว
มันจะค่อยๆหายไปเหมือนทำการบ้านนั่นแหละถ้ารู้แล้วตามงานมันจะเยอะเรื่องมันรามเกียรติ์เลย
มันจะเป็นยังไง อืม
คิดคิดทันไหมนะพูดอย่างเงี้ย
<laughs>
เรื่องมันเยอะเนาะพอคิดตามมันเรื่องมันเยอะดูเฉยๆเดี๋ยวมันก็เกิดดับเกิดดับ
เรื่องมัน อ๋อถ้าคิดตามมันก็จะมีเรื่องนี้หมดเลย
คิดตามมันเรื่องเยอะหมดเติมมั่งตัดมั่ง ส่วนใหญ่จะเติมมากกว่า
ใช่ครับ <laughs> ส่วนใหญ่เติมเยอะ
เนี่ยคือการปฏิบัติดูเฉยๆก่อนที่จะตัดสิน
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
พอดูไปเรื่อยๆแล้วมันจะ
ค่อยๆน้อยลงเนาะ
ค่อยๆน้อยลงเหรอ
อืม
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงครับหลวงพ่อต้อง
เรื่องน้อยลงก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน จนวิตกวิจารทั้งปิติวิสุขอะไรเนี่ยมันจะมันจะมีทั้งเกิดทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งปิติวิจารอะไร
อืม
วิตกวิจารมันจะเกิดมันอย่างเงี้ย เพลอไปแล้วก็ดูมันนิ่งๆนะจิตมันจะผ่องใสเอง อย่าไปอยากผ่องใสนะจิตมันจะนิ่งว่างแค่เราเจอจิตเดิม จิตเดิมมันนิ่งว่าง ไม่เกิดไม่ตาย มันไปยึดไอ้ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจมันก็ตามใจจิตมโนตัวเดียวกันเนี่ย เรียกกัน สมมุติกันมันจะสมมุติสมมุติ ถ้าดูเฉยๆไปนานๆนะเข้าจิตจะเป็นอิสระ จะเบา เพราะมันไม่เที่ยง <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมันมันไม่เที่ยงมันเกิดดับ มันไม่ ตั้งอยู่ ดับไป อย่างนี้ พอเข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจ
ไม่ต้องไปทรมานตัวเองเนาะหิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำเห็นอะไรก็ดูมัน ธรรมะไม่ได้อยู่ในวัดอย่างเดียวเนาะอยู่ในใจเราเนาะ เอออยู่ที่ตัวเราไปอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้ จะไปรู้เยอะเนอะ เดี๋ยวจะไปแก้ปัญหาตรงรู้เนี่ย ติดรู้ หลงรู้เออ หลงรู้หลงคิด ทีนี้โยมมันความสุขนี้ไปเรียกร้องหาไม่ได้เนาะมันจะเกิดขึ้นเองเมื่อปฏิบัติถูก อยากให้สุขก็ไม่ได้อยากให้สงบก็ไม่ได้ นั่งอยากจะมีสมาธินิ่งเงียบมันไม่ใช่อ่ะ ต้องปฏิเสธเรื่องนี้ไปเยอะๆแล้วมันจะเหลือน้อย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 ลง มันรินน้ำออกจากแก้วอ่ะรินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าไปเติมมัน เดี๋ยวจิตมันจะว่างไปอิสระ คิดอะไรก็ผ่องใส โปร่งใส มันเป็นเองเนาะเอง เพราะเป็นกฎธรรมชาติควบคุมบังคับมันไม่ได้จิต มันหลง จิตเขาเรียกจิตตสังขารเป็นภาษาบาลี ทำได้ไหมนะค่อยทำเนาะ
ครับ
บางทีกี่บนหน่อยๆก็นิ่งเฉยๆ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะเบาเองเดี๋ยวก็จะเบาเอง <laughs> ชนะด้วยความเงียบ <laughs> ต้องเจอมันต้องมี มีสิ่งทดสอบเราเราต้องเจอ <laughs> พอแล้วนะแค่นี้พอเนาะ
ครับ
มากเลยเละ
อืมครับ
อืมฉันทรมานตัวเองมาเยอะแล้วเพื่อจะค้นหาตัวนี้จริงไม่ไม่ได้มีอยู่ที่อื่นนะ
อืม
อยู่ที่จิตตัวเดียว พาเกิดพาตายพาดับไม่เกิดเนี่ยเพื่อตัวนี้เนี่ย พอเราไปเกิดในร่างไหนแล้วก็ต้องเรียนเรื่องนั้นเรื่องของ ธรรมชาติของนั้นนะ เกิดเป็นงัวเป็นควายก็ต้องไปเรียนเป็นงัวเป็นควายเกิดเป็นช้างก็ต้องไปเรียนคือวิธีเป็นช้างเป็นยังไง มันเข้าบทบาทพอเกิดเป็นคนก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ดูนิ่งๆนะเข้ามันเบื่อการเกิด ที่อยากเกิด ไม่อยากเกิดต้องหาวิธี ถ้าอยากเกิดจะมีวิธีอีกอีกวิธี ไม่เกิดดีกว่าโยมทุกข์ ไม่ต้องไปเยอะเนาะไปเยอะไม่เกี่ยวกับท่องจงท่องจำอะไรรู้จิตสู่จิตจบให้ เป็นวิชาที่มันน่าเรียนรัด จบง่ายๆ ไม่เกี่ยวกับสวดมนต์ ตอนวอนจะไม่ใช่ พอรู้เท่าทันมันจะหยุดมันเองน้อยลงน้อยลงน้อยลง ก็ดับไปก็เห็นการ เกิดดับเห็นความไม่เที่ยง เห็นว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริงมันจะดับมันเองอยู่ บังคับให้มันดับก็ไม่ได้ บังคับให้วางก็ไม่ได้ จะวางวางก็บังคับมันไม่ได้ เราเข้าใจเนาะ ง่ายสุดอันเนี้ย <laughs> จะก็จบง่ายเดี๋ยวจบไวเดี๋ยว ดูเฉยๆเบรกนะมันไปอุเบกขาญาณ ปัญญาญาณ พอเข้าใจตัวเองปั๊บมันจะหยุดเลย ฝึกเอาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยค่อยๆทำ เดี๋ยวจะเคย
ยากกว่าเรียนหมอนะ ยากกว่าเรียนหมอ
ขยี้จำไปอีก
จะมีจะมีที่ทดสอบมันจะมีจะจะมี
มีที่
เขาจะมาลองดูแล้วทำได้ไม่ได้
เดี๋ยวจะมีเรื่องเข้ามาทดสอบใจ
เออจะผ่านนะดูที่เราเบรกได้ไหม ใช้ทั้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ ให้ครบมัน <laughs> ถ้าไม่มีเมตตาและอุเบกขาไม่อยู่นะ <laughs> ปัญญามันจะอยู่กับพวกเมตตาเนี่ย <laughs> ไม่ต้องไปสวดไปท่องไม่ต้องภาวนาอะไรดูรู้เท่านั้นเนี่ย สูตรเนี่ยสูตรตรงๆจิตดูจิต จิตดูจิตจิตรู้จิต มันจะเห็นธรรมในตัวมัน จิตจะเข้าใจธรรมมันก็จะสงบสงบลงน้อยลงน้อยลง ท่องคาถาบทไหนก็มันก็อยู่ จะเห็นจะอยู่ง่ายหน่อยก็นึกถึงความตายโอ้เดี๋ยวก็ตายแล้วหมดเรื่องหมดราวก็ ธรรมะเนี่ยพูดมากสอนมากก็จะหลง
อืม
เมื่อจะหลงแล้วเละลืมต้น ถึงก็ไก่ไปถึงคนทั้งคู่ก็ไก่ก็ลืม
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ต้องต้องทำเอง
เกิดมาก็จิตรู้ จิตหลง พอเรียนมามากมากนะเรียนหลักมาก มันจับโนนจับนี่เละ <coughs> มันจะไม่ ไม่ประจบกัน ไม่ให้คิดเลยก็ไม่ได้เนาะ
อืมครับ
ความคิดมันผลปัญญาเรา
ยิ่งไม่ให้คิดมันบางทียิ่งคิดเยอะกว่าเดิม
เยอะไป เป็นภาระ เพราะไม่คิดเลยก็คนตายคนตาย ต้องคิดเป็นคนต้อง ที่จะรู้จัก รู้จักพอประมาณแล้วก็จุดมัน ดูมัน
มาแล้วนก
เสียง
เข้าใจไหม
เสียงเพราะมาก
ค่ะ แค่เข้าใจยังไม่พอต้องพยายามสู้ต่อไป
ทำบ่อยๆทำบ่อยๆตรงนี้เดี๋ยวจะเห็นเองมันเกิดขึ้นเองเกิดเกิดที่แรกไง ความนิ่งก่อนมันจะค่อยๆเกิด มันจะเกิดห่าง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  เดี๋ยวเราส่งส่งกันบ้านได้นะมันจะเหลือน้อยลงน้อยลง มันเป็นการบ้านนะเนี่ยการบ้านของชีวิตที่มาค้างคามันชาติไหนต่อชาติไหน มันตามภพตามชาติ
การบ้านคือเจ้ากรรมนายเวรใช่ไหม
นี่เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเรานี่เนี่ย
กลับบ้านมาทดสอบ <laughs> ทนได้ไหม
จะไปโทษคนอื่นนะ
ฮะ
จะไปโทษคนอื่นเราเอง
จำไม่ได้แล้วไปทำเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
เนี่ย
จำไม่ได้
ไปทำไปแล้วเพราะว่าเราทำมันถึงเกิด มันเคยสวดมนต์สวดพรมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ สวดวอนสวดไป สวดเช้าสวดเพลสวดเย็นเลยไม่ได้ใช้ไม่ได้ มันจะดับแต่ปัญญาเท่านั้น ตัวสติรู้ตัว
พอพอจิต มันคิดเริ่มเริ่มนิ่งขึ้นมันมันจะมีปัญญา
เออมันจะเหลือน้อยลงธุระก็จะน้อยลงมันเป็นเองนะ ไม่ใช่เราเรียกร้องมันได้นะมันเป็นเองเราทำอย่างนี้แต่มันเกิดตรงนี้ มันมีเหตุมีปัจจัย ทุกข์ก็มีเหตุมีปัจจัยเนาะทุกข์เนี่ยมีเหตุมีปัจจัย เวลาทุกข์ก็เราพยายามหาเหตุเอ๊ะเหตุอันนี้มาจากไหนเราจะแก้ได้ ถ้าเราไม่รู้ต้นเหตุของความเป็นทุกข์เหมือนหมอรักษาโรคกันนะมันเหตุตรงนี้มันเกิดจากนี้ไอ้นี้ไม่ใช่ไอ้นี้ใช่อะไรเงี้ยจะเข้าใจเหมือนกันเลย มันกฎธรรมชาติคำสอนพระองค์เนี่ย พุทธองค์นั้นก็ยังเคยตรัสไว้ สิ่งนี้มันมี มันมีอยู่แล้ว พุทธเจ้าไม่ทรงเกิดก็มีอยู่แล้ว จนกว่าใครจะมาพบ แล้วก็มาสอนต่อกัน